ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Castlevania Lords of Shadow Part ที่ สี่ แล้ว ปะ หลังจาก อี พี ที่แล้วเราได้ตราสัญลักษณ์ที่ลูกเรามอบให้มานะ มันน่าจะพาเรากลับไปเรื่องความเป็นจริงได้ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าตอนนี้เราอัพได้ได้บ้าง ตอนนี้เรามีอยู่ที่พันสาม พันสามเหรอ เดี๋ยวก่อน บล็อกอันนี้แล้วก็สวน เฮ้ยผมว่านี้ก็ก็ไม่ได้แย่หรอก หรือว่านี้ดีวะ เออ นี่ก็เจ๋งอยู่ อันเนี้ย ไม่เอาอ่ะ อันนี้ล่ะ เจ็ดร้อย อ๋อ ชาร์จฟาดอย่างนี้ ยังไม่ค่อยมีอะไร ส่วนดาบ เออ ลองดูดาบบ้างดิ นี่ก็น่าอยู่ อือหือ สามพันอะ อย่างแพง เฮ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ห้าพันคุ้ม น่าจะคุ้ม แต่ตอนนี้น่าจะยังอัพอะไรไม่ได้ งั้นเราไปกันเลย เฮ้ย เออ มาแล้ว มีอะไรให้เก็บไหม ผมว่าไม่น่ามีแล้ว งั้นเราก็ขึ้นเลย อ้าว ไม่ใช่ทางนี้ เออ ทางนี้ ฮึบ อืม เกาะไป ไป เจ้าหมาพาข้าเดินไปสิ โอ้ ชุดแม่งโคตรเท่เลย นี่เกมเก่าภาพแม่งยังสวยอยู่เลยอะ ดีเทลชุดเพกอะ
อย่าทิ้งพวกเรานายท่าน หากปราศจากท่านเราก็ไม่อาจดำรงอยู่ได้ ท่านคิดจะไปที่ไหนกัน
Where are you taking me?
เจ้าจะพาข้าไปที่ใด อ่า โอเค กลับมาละ ยังอยู่ในโรงงานอยู่สินะ
I'm back in the real world.
ฮึบอืมโดดลงมาเลย เฮ้ยมีของมีให้เก็บว่ะ โอเค เจ๋งดิ อันนี้ก็น่าใช้อยู่แต่เก็บไว้ก่อนก็ได้น่าจะยังไม่ต้องเจอศัตรูที่มันต้องใช้อ่ะ ว่านะ มีทางไปไหมครับอ๋อย้อนกลับขึ้นไปได้ งั้นยังปะ ไปตามทางนี้ เอ้ยลงดิลงลงลง เออ
นี่ไม่ใช่ที่ของท่าน มากับพวกเราเถิด กลับสู่ปราสาทของท่านเถิดนายท่าน
กูไม่ไปไอ้มึงนี่มันตื้อจริงๆเฮ้ย ไอ้ไงบล็อก <laughs> บล็อก รอจังหวะสวนอยู่นานแล้ว อืมเรียบร้อยเด้ เละไหมมึง ไม่อะฟาดเด้งเด้งเด้งไปทุกชิ้นในใบ จับดิแล้วก็ต้องแดกอืม อะไรมาเลือดไม่เพิ่มเหรอ เออเฮ้ยได้ของมา อ๋อโอเคพอใช้แล้ว มันช่วยอะไร อืม โอเคช่วยให้หลอดมันเต็มในระยะเวลากำหนด เออได้ว่ะได้มาอีกแล้ว ดีดีดีฟาร์มไว้ก่อน อาจจะต้องได้ใช้เวลาเจอกับบอส ฟาดดิ เราไปทางทางไหนได้บ้างวะ โอเคนี่คือทางไปปะเนี่ย ไม่น่าจะใช่นะ อ่าฮะ ฮึบฮึบ พันห้าวะ มีอะไรให้อัพ อืมสองร้อยอัพไปก่อนก็ได้กันถูกถูก นี่มันกลับมาทางเดิมปะใช่ไหม นี่เรายังก็ยังไปไม่ได้ อันนี้ก็ย้อนกลับไปโอเค งั้นเราก็ไปตามทางเขาก่อนแล้วกัน ฮึบฮึบนี่นี่ เปิดประตู เออ ฟาดไปดิฟาดไปดิ นี่ไหน นี่นะ โอ้ยมีของให้ฟาร์มเยอะว่ะ เออเอาดิเอาดิ ฮึบอืมเก็บ นี่นะ กลับไปทางนี้เหรอ โอเคใช้ดาบ ปีน ทางไหนวะอ๋อข้างบน ปึ๊บ นี่ อ่ะ มีตรงนี้ใช้ดาบ โอเคเดี๋ยวผมไปตามดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อ่าตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ใช้ดาบได้นะ ตรงนี้แปลงเป็นหนูอ๋อแล้วก็เข้าช่องนี้ไงเราทำให้ไอ้ใบพัดมันมันเย็นไปแล้วก็รีบรีบดิ ใช่ปะ น่าจะใช่แหละนี่ไง โอเค แปลงร่างมันแปลงเป็นค้างคาวให้มันเท่ๆหน่อยไม่ได้ไงวะ แม่งแปลงเป็นหนู จะบ้า ฮึบวิ่งวิ่ง แวบแล้วก็ไปทางนี้ โอเค โดดฮึบอืม ไป โอ้ย ต้องช้าๆหน่อยละ เฮ้ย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 เอา อะไรครับเนี่ย ฮึบเออเออเออ เออเอาดิเฮ้ยมันมีอีกทางนึงอะ ไหนทางไปวะ นี่ไม่ใช่หรออันนี้เก็บโอเคทาง เอ้ยนี่ทางไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผม นอกลู่นอกทางแป๊บหนึ่งเผื่อมีของไง อ่าทางนี้ อันนี้ใช่ป่ะไม่ใช่ทางไปแน่เพราะลูกศรมันอยู่ทางนู้น โอเค เอ่อ ยังไงวะเนี่ย เออแล้วไปไงวะ นี่ดิไปไม่ได้เนาะ เนี่ยผมลองผมลองแล้วไม่ได้โอเคงั้นลองกลับ มีอีกทางแยกหนึ่งอันนี้ เหมือนกันเหรอ สงสัยยังไปไม่ได้ โอเคงั้นกลับ เอ้ยไม่ใช่ทางนี้ เออวิ่งวิ่ง ป่ะป่ะไปทางนั้น นี่ โดด มีพันหกเองยังอัพอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ป่ะ เรา ออกมาตรงนี้ แล้วก็ มันมีให้คืนว่ะ งั้นผมไปนี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยกลับร่างเดิมโอเคมีไอ้นี่ มียามหน้าโง่ตัวหนึ่ง อืม ไป ดูดิ อ๋อ กัดสายไฟเหรอ อ่าฮะ โอ้ย โอ้ย รอรอแม่งแล้วกันนะ ทีนี้ โอเค อืม นี่ กัด เออ เรียบร้อย การทำงานขัดข้องสินะ แล้วก็ประตูเปิดเหรอ มีปัญหา ต้องการช่างเทคนิคเดี๋ยวนี้ โอเค มันเรียก มันเรียก นี่ไง เรียกคนมาซ่อม แล้วยังไงครับ ทหารของซาตานเหรอ พวกอัครสาวกนี่เอง เอิ่ม ย้อนย้อน โอเค เออ ทีนี้ก็คือร่างเดิมสินะ มันชี้ลูกศรไปในประตูอะ หรือว่าให้สิง ไอ้ ไอ้นั่นอะเข้าไป ค้างคาวเหรอ สิงใครดีวะ ผมว่าสิง สิงไอ้นั่นดีกว่า เอาไอ้เนี่ยไป เออ ชแวบรอบเข้ามา เรียบร้อย อึ๊บ เดิน เดินไป อย่าขัดขืน อืม เรียบร้อย
Access granted. Emitting decontaminating nanoparticles. Remain in the center of the hatch. Procedure terminated. Hatch opening.
เข้ามาได้แล้วเว้ย อยู่ตรงนั้น
Something's wrong.
มีบางอย่างผิดปกติ
They are synthesizing a substance.
พวกมันกำลังวิเคราะห์บางอย่าง แก๊สเหรอ
They plan to release it into the atmosphere to
พวกมันวางแผนจะปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศเพื่อเผยแพร่สู่ผู้คน
Tonight.
ในคืนนี้
There's something else.
ยังมีบางอย่าง
Someone
มีใครบางคนอยู่ที่นี่
different from the others.
แตกต่างจากพวกที่เหลือ
Very,
ทรงพลังเหลือเกิน
very I'm being sensed.
พวกมัน เริ่มสัมผัสถึงข้าแล้ว
I'm going to retreat.
ข้าต้องถอย ก่อน
Be careful.
ระวังตัวด้วย โซเบกไปแล้วเว้ย มันมีคนสัมผัสถึงได้ น่าจะเป็นเสียงโซเบกนะเมื่อกี้ กับเราที่คุยกันในจิต อืม มันรู้ตัวยังวะ เอ้ย เธอกำลังทำอะไรอ่ะ พระเจ้าเธอเสียสติไปแล้ว เราไม่มีทางหนี เราไม่มีทางหนีแล้ว แม่งพังเลยเว้ย อ๋อ มันรู้ตัวนี่หว่า ว่ามีคนเข้ามามา อย่าสูดแก๊สเข้าไป เรียบร้อยแม่งหักหลังพวกเดียวกันเองว่ะ โอเค เท่ากับว่าไอ้พวกพนักงานพวกนี้ผมว่าน่าจะเป็นคนธรรมดานี่แหละแต่เป็นสาวกของหรือมันก็โดนหลอก แต่อีอีเจ๊เมื่อกี้สาวกซาตานแน่นอนไม่ใช่มนุษย์หรอก ตัวแตกเป็นไงล่ะมึง มา บวกเดี๋ยวนะ เนี่ยพวกนี้โดนแก๊สไงมันพัฒนาแก๊สให้กลายเป็นลูกน้องซาตานเป็นปีศาจ ตอนแรกเป็นมนุษย์อยู่แหละ เอ้ยไอ้ห่าพวกนี้ เอ้ยโอ้โหไม่ได้บล็อกบล็อกไม่ทันเอ้ยเฮ้ยบล็อกไม่ทัน อืมอืมมึงเล่นอะไรของมึงวะ เออกระเด็นไปดิ บล็อก อืมอืมอืม เฮ้ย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 กิน เอามานี่เอามานี่เลือดอะเลือดเอามานี่มา เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่แน่แตก เรียบร้อยเละ หมดยัง นั่นไงว่าแล้วอืมหืม แย่อีหัวงู เฮ้ยแม่งไวแม่งไว โอ้โหแม่งเหวี่ยงกูเป็นของเล่นเลยเฮ้ยนี่กูท่านเขานะเว้ย นี่เรากระจอกขนาดนี้เลยเหรอวะ
Capture her and bring her to me.
จะต้องจับเธอมาและพามาหาข้า
Be able to discern much from her regarding the Acolytes and their
เราจะได้ข้อมูลมากมายเกี่ยวกับอัครสาวกและแผนการของพวกมันจากเธอ ถ้าข้ารู้ว่าจะมีแขกมาแล้วก็ข้าคงได้เตรียมตัวให้ดูงดงามกว่านี้
Who are you and what do you want?
เจ้าเป็นใครและต้องการอะไร
Oh,
โอ้
I see.
ข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ <laughs> เอาแหละมาสนุกกันดีกว่านะ
I'm gonna have such
<laughs> นี่ไง กองทัพของซาตาน ไรซา โวโควา ผู้อำนวยการห้องทดลองเป็นหญิงเจ้าเล่ห์ไร้ศีลธรรม และสามารถปกปิดรูปลักษณ์ที่แท้จริงจากสายตาของมนุษย์ได้ มีเพียงอสูรแห่งรัตติกาลเท่านั้นที่สามารถมองเห็นตัวตนแท้จริงของเธอ อสูรกายพันรูปร่างคล้ายสัตว์เลื้อยคลาน ผู้ชาญฉลาดพอๆกับความอันตรายของมัน ตลอดสิบปีที่ผ่านมาที่เธออุทิศตนเพื่อทำให้ไวรัสปีศาจสมบูรณ์แบบ เธอลักพาตัวมนุษย์มาทดลอง เปลี่ยนแปลงเซลล์ทุกเซลล์ให้กลายเป็นทหารรับใช้ของซาตาน เธอสามารถควบคุมกระแสไฟฟ้าและเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วราวปีศาจ เร็วจนเกินกว่าการรับรู้ของแดร็กคูล่าเอง มีเพียงความเย็นจัดเท่านั้นที่จะหยุดเธอได้ และรักษาจิตสำนึกของเธอไว้เพื่อโซเบกที่ต้องการฉีกความลับของอัครสาวกซาตานออกจากตัวของเธอ โอเค โวโควาเหรอมึง มา มันอยู่ไหน เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย แม่ง แม่งไว แม่งไว จับฉันให้ได้สิ ถ้าแกสามารถทำได้ ได้ดิ ท้ากูใช่ปะล่ะ มา เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ไหน
No idea what you've got yourself into.
นี่แน่ เอาไป แข็งนี่มึง แข็ง แข็ง เอา โอ้ เจ้าก็เก่งนี่ ข้าชอบผู้ชายที่ควบคุมทุกอย่างได้นะ ดูเหมือนว่าข้าต้องลงมือกับเจ้าเองแล้วแหละ ข้าสัญญามันใช้เวลาไม่นานหรอก มึงคิดว่ามึงเดือดเป็นคนเดียวหรือไงหืมไม่แน่เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หลบโอ้ย อุ้ย แม่งยังช็อตยังโดน เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เงี้ย ฟัน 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 อุ้ย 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 เอาไป เอาไป เอาไปแดก เอ้ย เอาไปแดก อืม เลือดเต็มแล้วเว้ย โอ้ย หลอดก็หมดว่ะ เฮ้ย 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 มาดิ ฟาด ฟาด นี่แน่ หลบหลบดีหลบดี อุ๊ยอุ๊ยหาเอ้ย อืมอืม หลบได้หลบได้ เอ้ยเฮ้ย เอาไปดิมา มาดิ หลบ เรียบร้อยจบยังหมดไปหนึ่งหลอดเอ้ยเฮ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 ้ย อืม เอาดิ ไอหลอดนั่นหมดว่ะ อ๋อบล็อกไม่ได้เว้ยเฮ้ย เรียบร้อย เจ้าช่างน่าผิดหวังนัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีลูกน้องมีลูกน้อง มาพวกมึงอะ เดี๋ยวก่อน มาจับจับ แดกได้เลือดไหมเออให้มันได้อย่างงี้ดิ มันขอฟาร์มเลือดก่อนฟาร์มเลือดก่อน อืมฟาดฟาดโอ้โหแม่งไม่ทัน โทษทีหนุ่ม เราต้องเอาไอ้นี่มาว่ะ เราต้องเอาหลอด แดกแดกอ้าวไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดโอ้โห แดก เอาเลือดมาเพราะเราต้องเราต้องแช่แข็งมัน นี่ไงโดนดิมึงแข็งแข็งไอ้เวน ฟาดฟาด เฮ้ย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  หลบหลบ อะไรอีกอะ ได้เดี๋ยวมึงได้ตื่นเต้นแน่ไอ้เวนนี่เฮ้ยอืม เอ้ยเฮ้ย ฟาดฟาดฟาด อืม มามาหลบ ไม่ยากเท่าไหร่ เออ อุ้ยอุ้ย นี่แน่ เฮ้ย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  เรียบร้อยยังเรียบร้อยหรือยังเรียบร้อย ล่วงไปดิ
Is she dead?
เธอตายแล้วเหรอ
No.
ไม่หรอก
Only unconscious.
แค่ หมดสติ
I'm opening a portal.
ข้าก็เลยเปิด portal ให้ โอเคกลับ กลับบ้าน เรามาแค่ลักพาตัวอีนี่กลับไป โอเคครับ เออ กลับมา เอาละครับ งั้นผมขอตัด part ไว้ที่นี้ก่อนนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันครับผม